นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและได้ขยายขอบเขตการแพร่ระบาดของโรคออกไปเป็นวงกว้างกระจายไปทั่วในหลายพื้นที่ดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดทำระบบแอปพลิเคชันในการลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้ชื่ออุบลพร้อม โดยได้ตั้งจุดบริการรับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชันอุบลพร้อมให้กับประชาชนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับผู้ลงทะเบียนมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ส่วนคนที่ลงทะเบียนกับหมอพร้อมก่อนหน้านี้ไม่ต้องลงทะเบียนอีก ทั้งนี้ทุกคนสามารถตรวจสอบวันเวลาสถานที่ฉีดและเลื่อนการนัดฉีดได้ จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลราชธานีมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตามวันเวลาดังกล่าว ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อุบล ดอท จีโอ ดอท ทีเอช
ครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลที่เคารพครับสืบเนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดทำแอปพลิเคชันอุบลพร้อมเพื่อให้ประชาชน ได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเล็งเห็นความสำคัญของการฉีดวัคซีน ประกอบกับองค์การรู้ปัญหา และอุปสรรคของประชาชนใน ในการลงทะเบียน เพื่อเป็นการป้องกันโควิดให้แก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดตั้งศูนย์บริการประชาชนในการลงทะเบียน ฉีดวัคซีนที่บริเวณอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนแล้วกว่า สองร้อย ราย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจะดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการลงทะเบียนฉีดวัคซีน ไปเรื่อยๆ จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ให้ความมั่นใจกับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ท้ายนี้ขอแสดงความห่วงใยจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ครับขอบคุณมากครับ
ทางด้านนายมวลชนกันตินันประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าในส่วนของการจัดสรรงบประมาณตอนนี้ได้มีการคุยกันเบื้องต้นแล้วกับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีว่าจะจัดสรรงบประมาณในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนทางสภาก็พร้อมที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมมวลชนกันตินันครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ก็มาพร้อมกับเลขาสภานะครับ ก็ในส่วนของการจัดงบตอนนี้เราสมาชิกหรือสจเราก็ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วว่าพร้อม ที่จะจัดสรรงบประมาณนะครับทั้ง ในส่วนของวัคซีนนะครับแล้วก็การดูแลบริการประชาชนนะครับ เราไม่มีติดขัดอะไรเลยนะครับพร้อมที่จะทำให้ประชาชนนะครับได้รับประโยชน์สุขสูงสุด ให้กับพี่น้องประชาชนจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ก็คือตอนนี้พี่น้องสามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้
ตอนนี้พี่น้องชาวจังหวัดอุบลนะครับหรือใกล้เคียงสามารถเดินทางมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ มีโต๊ะ พร้อมนะครับพร้อมบริการประชาชนนะครับ